สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัต คลิปนี้ก็เอาสิงงาแกะแบบทรงแบบคชสีห์หรือว่าคชสิงห์มาให้ชมนะครับ ซึ่งทำมาจากงานะครับ เก็บเก่านะครับ เป็นราชสีห์ราชสิงห์หรือว่าคชสีห์ที่ มีขวัญสามขวัญนะครับ รูปร่างหน้าตาหัวเหมือนช้างนะครับ มีพละกำลังมากกว่าสิงห์ธรรมดานะครับ นี่เลยนี่เลยคชสีห์คชสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หายากนะครับ งาแกะสามขวัญนะครับ พุทธคุณโดดเด่นทางมหาอำนาจนะครับ มหาอำนาจ เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ พุทธคุณนี่สุดยอดวิธี วิธีที่จะบูชานะครับ ก็นะโมสามจบนะครับ ท่องนะโมสามจบ แล้วก็ ท่องคำบูชาของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ อิติอรหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเต อาจาริโยเมอายสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิ แล้วก็ท่องหัวใจสิงห์นะครับ สิงหนาทัง สิงหนาทัง เห็นไหมครับ สวยงามมาก ตัวนี้ใหญ่ขนาดเท่านิ้วโป้เลยนะครับ ใหญ่นะครับ ผมไม่ตัวเล็กๆเหมือนคนอื่นหรอกครับ นี่นะครับ พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับ สิงงาแกะนะครับ ทำมาจากงาช้างเก่าเก็บ หรือว่าเก็บจนเก่านะครับ เนี่ย พอผมได้มาผมก็ใส่เคลือบพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสิงงาแกะนะครับ ของหลวงพ่อเดิมชนิดสามขวัญ หรือว่าเรียกหนึ่งว่าคชสีห์คชสิงห์นะครับ เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามตรงไหนเราตรงที่เราอ่านที่จอโทรศัพท์ว่าติดตามนั่นนะครับ กดไปเลย กดไลค์กดแชร์นะครับ นะเราจะได้รู้ว่ามีคลิปอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ ในเมื่อเรากดติดตามแล้วมันก็จะขึ้นตามนั้นเลย ปิ้งขึ้นมาเราก็รู้เลยแล้วก็ชมได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ของผมกดติดตามนะครับ กดติดตามตัวหนังสือตัวดำๆหน้าจอนะครับ มีความรู้ใหม่ขึ้นมาอัพขึ้นมาก็จะได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ